สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในหน้าทุเรียนแบบนี้เมนูที่พ้นไม่ได้เลยนั่นก็คือเมนูข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ วันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีเมนูข้าวเหนียวยัดไส้ทุเรียนมาฝากกันค่ะ เมนูนี้จะเป็นยังไงและมีส่วนผสมวิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีข้าวเหนียว น้ำตาล กะทิ สารส้ม น้ำแดงเฮลบูบอย ดอกอัญชัน ใบเตย แล้วก็เกลือค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ พอเราปั่นน้ำใบเตยแล้ว เราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่ก็คือน้ำใบเตย น้ำดอกอัญชัน เราจะเอาดอกอัญชันไปต้ม แล้วกรองเอาแต่น้ำ แล้วก็น้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ สำหรับน้ำใบเตย ถ้าเราอยากได้สีเขียวกว่านี้ เราสามารถเติมสีผสมอาหารสีเขียวลงไปได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะนำน้ำทั้งสามชนิดนี้ไปแช่ข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปล้างข้าวเหนียวกันก่อน การล้างข้าวเหนียวเราจะใช้สารส้ม ถูข้าวเหนียวเบาๆ ถูเบาๆนะคะ ระวังเม็ดข้าวหักค่ะ การที่เราใช้สารส้มล้างเนี่ยก็เพื่อให้ข้าวเหนียวเขาออกมามีเม็ดขาวใสนะคะ เราจะล้างจนกว่าน้ำจะใสเลย ล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ นี่ค่ะ พอล้างหนึ่งรอบแล้วก็เปิดน้ำล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราล้างจนน้ำใสแล้วนะคะ เราก็จะเอาสารส้มขึ้น และล้างน้ำเปล่าต่ออีกประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ ล้างด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ และพอเราล้างน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำใบเตยมาใส่ในข้าวเหนียวเลยค่ะ เทให้ท่วมข้าวเลยนะคะ แช่ไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง คืนค่ะ สำหรับน้ำดอกอัญชันกับน้ำแดงเฮลบูบอย ทำเหมือนกับน้ำใบเตยเลยนะคะ เราก็จะล้างข้าวเหนียว พอล้างข้าวเหนียวด้วยสารส้มแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วนำแช่ด้วยน้ำดอกอัญชันกับน้ำแดงเฮลบูบอยเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะทำเป็นข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ ข้าวเหนียวดำเราจะใช้ข้าวเหนียวดำ สี่สิบ กรัม ผสมกับข้าวเหนียวขาว สองร้อยห้าสิบ กรัม สำหรับข้าวเหนียวดำเราจะไม่ใช้สารส้มล้างนะคะ ให้ล้างน้ำเปล่าได้เลย ล้างน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ พอเราล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแช่ข้าวทิ้งไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือทั้งคืน เหมือนกับข้าวเหนียวที่ทำน้ำใบเตย น้ำดอกอัญชัน แล้วก็น้ำแดงเฮลบูบอยเลยนะคะ และตอนนี้เราก็ทำครบข้าวทั้งสามสีแล้วนะคะ ก็มีสีขาวเป็นข้าวเหนียวดำ แล้วก็ข้าวเหนียวน้ำใบเตย น้ำดอกอัญชัน แล้วก็น้ำแดงเฮลบูบอย แช่ไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือทั้งคืนเลยค่ะ และตอนนี้เราก็แช่ข้าวครบเป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวเหนียวมาล้าง สองถึงสาม น้ำ ล้างทุกสีเลยนะคะ พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาใส่ซึ้งนึ่งกันค่ะ ซึ้งนึ่งเราจะรองด้วยผ้าขาวบาง ชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ และเราจะทำช่องไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อให้ไอน้ำเขาขึ้นมาได้ ข้าวทุกสีทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วใส่ใบเตยลงไปค่ะ พอใส่ใบเตยลงไปก็นำข้าวเหนียวมานึ่งได้เลย เราจะนึ่งเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าข้าวจะสุกค่ะ ระหว่างที่เรารอข้าวนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ เพื่อเตรียมมูล หัวกะทินะคะ ตามด้วยน้ำตาล เกลือ เราจะคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ สำหรับสูตรนี้เราจะไม่ตั้งไฟนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดกลัวว่ากะทิจะเสียสามารถนำไปตั้งไฟได้ แต่ว่าตั้งไม่นานนะคะ เอาแค่ร้อนก็พอ เราก็จะเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวสำหรับทุกสีเลยนะคะ ทุกสีก็จะใช้สูตรเดียวกันหมดเลยค่ะ และตอนนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวมาเป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมากลับข้าวกันค่ะ เราจะกลับจากด้านล่างขึ้นข้างบน เพื่อให้ตัวข้าวเหนียวเขาสุกอย่างทั่วถึงนะคะ พอเรากลับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนึ่งต่ออีกเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ และตอนนี้เราก็นึ่งข้าวครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกนี่นะคะ ใส่ลงไปในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ แล้วก็มูนข้าวเหนียวเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ สีแดงนี้ทำจากน้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ ก็จะออกสีแดงชมพูแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาเราจะใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะใส่น้ำมันถั่วเหลืองเพื่อให้ข้าวเหนียวเงางาม เราก็จะคนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วพอเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดพลาสติกแรปไว้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ และพอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนข้าวกันค่ะ เราจะคนข้าวจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ คนลักษณะประมาณตามในคลิปเลย คนเบาๆนะคะ ระวังข้าวหักค่ะ แล้วพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดพลาสติกแรปไว้เป็นเวลาอีก สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิราดกันค่ะ หัวกะทิตามด้วยแป้งข้าวเจ้า และเกลือค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะยังไม่เปิดเตานะคะ เราจะคนให้แป้งละลายก่อน และพอแป้งละลายแล้วนะคะ เราก็จะเปิดเตา เราใช้ไฟอ่อนค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เอาแค่พอเดือดนิดๆก็พอค่ะ นี่ค่ะ กะทิของเราก็จะเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และตอนนี้ก็ครบเวลารอบสองแล้วนะคะ ที่เราปิดพลาสติกไว้อีก สิบห้า นาที ข้าวเหนียวทั้งห้าสีของเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับสูตรข้าวเหนียวมูนสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปทำขนมได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวถั่วดำ หรือว่าข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ แล้วพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปยัดไส้ในทุเรียนกันค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราจะผ่าครึ่งทุเรียนแบบในคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราใส่ข้าวเหนียวลงไปในทุเรียนนะคะ ข้าวเหนียวสามารถเลือกสีใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่การตกแต่งของแต่ละคนเลยค่ะ และถัดมานะคะ เราก็จะโรยถั่วทอง ถั่วทองเนี่ยเราจะนึ่งให้นุ่มนะคะ ก่อนนำไปนึ่งเราจะแช่น้ำประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วก็นำไปนึ่งจนกว่าจะนุ่มเลยค่ะ ถั่วทองเราจะไม่นำไปทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวเหนียวมูนยัดไส้ทุเรียนจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ ในวันนี้เราได้สูตรข้าวเหนียวมูนไปทั้งหมด ห้า สีเลยนะคะ และขั้นตอนการจัดเสิร์ฟเราจะจัดเสิร์ฟพร้อมกับถั่วทองและน้ำกะทิค่ะ รับรองว่าอร่อยหอมหวานมันมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ